ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ได้ไปไส บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว ถ่ายบรรยากาศฝนตกเด้อให้เบิ่ง ตอนแลงมื้อนี้ก็บ่ได้กรีดยางคือเก่า เมื่อคืนนี้ก็ตก มื้อนี้แฮ่งตกแฮง บรรยากาศฝนตกริน ตกแฮงขนาด น้ำย้อยไหล โอ้ย เงินทองก็บ่มี นอนอยู่ตูบน้อยนี่แหละ ฝนตกใส่มาแล้ว ดำย้ายหม่องนอนแม่ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย เปก็เปียกแล้ว เปตัวนั้น น้ำจนเต็มกะละมัง กะละมังตัวนี้ก็ใกล้แล้วนี่ ตกอันนี้อีกบ่เหิงเดี๋ยวก็เต็มตัวนี้ก็ โอ้ย เบิ่ง เอาคุใส่น้ำไว้ก่อนเด้อ เอาคุโต่งน้ำไว้ โอ้ย ดีแต่ว่าบ่ได้หดกกไม้กกตอก ต้นมะฮุ่งก็เริ่มใหญ่แล้ว ปลูกไว้พอได้กิน พอบ่ได้หาซื้อเพิ่น แฮ่งบ่มีเงินมีทอง ไว้ลงคลิปหลายมื้อละถ่ายให้เบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อ ให้ได้ยอดวิว ยอดดู ยอดติดตามขึ้น ขอแต่กดติดตามให้ บ่เบิ่งกะอย่าดอก ให้โชคให้หมาน ไผกดติดตามให้ก็ได้ บ่ได้เบิ่งคลิปก็ให้กดติดตามให้ฮอด 1,000 คนไวๆ บ่กดเบิ่งคลิปจักเทื่อก็ให้กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ ไผกดติดตามให้ก็ให้โชคให้ลาภ เฮ็ดหยังก็ให้ดี ซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ให้ถืก หาเงินหาทองก็ให้โชคให้หมานเด้อ สู่ผู้สู่คน ใครมีใจบุญสุนทานก็ให้กดติดตามให้แน่ทอน ให้ได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแน่ ผู้ติดตามบ่ขยับเลย เฮ็ดจะถึงปีบ่ฮอดพอ 100 คน หมู่ในเฟซก็ 3-4 พัน โพสต์ลงเฟซให้ติดตามให้ก็มีบ่พอฮอด 40 กว่าคน ขอสงสาร ขอเฮ็ดบาปแน่ทอน กดติดตามช่องยูทูบให้แน่ทอน ช่องไก่นาชาแนลเด้อ เข้าไปกดติดตามให้แน่ทอน บ่เบิ่งจักเทื่อก็ได้ดอก ขอแต่กดติดตามให้ ให้มีผู้ติดตามขยับเขยื้อนแหน่ สิได้มีกำลังใจถ่ายคลิป เฮ็ดคลิปลง อันนี้ผู้ติดตามก็ 47 คนอยู่ บ่ไปบ่มาอยู่ แม่นไผใจบุญสุนทาน ไผอันนั้นก็ให้เข้าไปกดติดตามช่องให้แน่เด้อ อยู่ช่องยูทูบไก่นาชาแนล ไผกดติดตามให้แล้วก็ขอให้ฮั่งให้มี ให้โชคให้หมาน เฮ็ดหยังก็ให้สร้างกินขึ้น หาเงินหาทองก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภ นอนกลางคืนก็ให้ฝันแต่แนวดีแนวงาม ให้ถืกลอตเตอรี่พุ้นละ รางวัลที่ 1 พุ้นละ พุ้นละ 12 ล้าน 30 ล้านโลด ฝากนะเด้อ ฝากเข้าไปกดติดตามให้แน่ หมู่ในเฟซมันก็หลาย ถ้าหมู่ในเฟซ 3,000 กว่านี่กดติดตามให้เสียจักเสี้ยวหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ผู้ติดตามก็ฮอดพันแล้ว แต่จักมื้อสิได้ขออนุญาตลบอันหมู่ในเฟซออกอยู่ บางคนก็บ่ได้มีความเคลื่อนไหวหยัง เข้ามาขอเป็นหมู่ก็กดติดตามให้ก็บ่กด มีแต่แท็กมาโฆษณาเว็บเวิบพนอกพนันก็มีบางคน บ่เคยทักเคยหยังเดียวเลย เอา คลิปนี้ก็ได้พอสมควรแล้ว ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ไปกดติดตามให้ก็ขอให้โชคให้ลาภ หาเงินหาทองก็ให้มั่งให้มี เฮ็ดหยังก็ให้ดีคู่อย่าง สบายดี